ตัดอ้อยอยู่ว่าหั้น
เมื่อเช้านี่ก็เลยไปป้าอย่างหมดอยู่
ครับ
ถึงว่าแล้วก็เลยมา
อ่าตอนนี้มื้อนี้มาหยังบัดนี้
มาแจ้งความครับ มาแจ้งความว่าว่าไอ้
อ่ามาแจ้งความ
ส่งไปก็ส่งแล้วแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงิน
อืมยังไม่รับเงินอ่าก็ฝากบอกถึงบริษัทนี้ไหม
ครับ
อ่า
<laughs>
ถ้าเกิดเขาดูคลิปนี้แล้ว
เนี่ย
ว่าเขาทำไมหลอกลวงพวกเรา
ครับก็อยากจะถามนะครับทำไมถึงทำไมถึงหลอกลวงทำไมถึงไอ้ให้ความหวังเกษตรกร
อืม อืม อืม
เพราะว่าต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไร่ละร้อยต้นมันก็บ่หน่อยนะครับสำหรับสำหรับคนบ่มีเงินนะครับ
อ่า อืม ก็คือเขาเท่าเท่ากับว่าบริษัทนี้มามา
มาซ้ำเติมประชาเอ่อมาซ้ำเติมเกษตรกรนะครับเนี่ย
มามาซ้ำเติมไป อ่าอ่าใช่มาซ้ำเติมเกษตรกร
ครับ
คือมาเลือดเขามีน้อยอยู่แล้วยิ่งมาขูดเอาเลือดเขาไปอีกอ่าก็คือ
ครับ ยิ่งมาขูดเอาอีก เงินที่ลงทุนนี่ก็ก็ต้องยืมเขามานะมันใช่ว่าจะเงินตัวเอง
อ่าอ่า
ครับ ส่วนส่วนมากจะยืมเขา
อ่ายืม
จะกู้
กู้เขามาว่ากันเถอะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เอามา
เอามาลงทุน
เพื่อความหวังว่าที่จะได้อ่า
เพื่อความหวังเออโลสองร้อยบาทต้นหนึ่งก็ต้นละโลก็คิดไป
อ่าอ่าอ่า
เออมันมันมัน <chuckles>
อ่าครับครับครับเอา
าหกิจชุมชนปลูกพืชสมุนไพร โคกหนองโนโพธกา มา อ่าแจ้งความดำเนินคดี อ่า เนื่องจาก อ่าคณะลูกสวนและวิสาหกิจ ขายใบ ให้ของบริษัทไร่เพชรตะวันแล้วไม่ได้รับเงิน ก็เลยมาอ่าแจ้งความร้องทุกข์ครับผม
อืมเอ่อเอ่อเริ่มต้นจากตรงไหนครับ หมายถึงว่าเริ่มต้นรู้จักกับบริ่ษัทไร่เพชรตะวันยังไง
อา อ่าคือบริษัทไร่เพชรตะวันเขาจะมาส่งเสริมอ่าให้ปลูกให้สมาชิกปลูกแล้วก็มีส่งสัญญงสัญญาว่าจะขายอ่ารับซื้อใบ เมื่อครบสัญญาอ่าเมื่อเมื่อเมื่ออายุต้นกล้าครบปีหนึ่งก็จะเริ่มรับซื้อซึ่งของคณะวิสาหกิจ และคณะทีมลูกสวนเนี่ยครบเมื่อครบสัญญาเริ่มตั้งแต่มีนาคม มีนาคม อ่าจนถึงสิงหา
สิงหาคม
มีการรับซื้อเริ่มต้นได้สิงอ่ามีนาคม สัญญาว่าจะจ่ายภายในเจ็ดวัน ก็
เลื่อนมา
เมื่อเลื่อนมาตลอดเลื่อนมาเป็นเจ็ดวันเลื่อนมาเป็นสิบห้าวัน
สิบ สิบห้าวัน
แล้วก็เลื่อนมาสามสิบวัน
สามสิบวัน สามเดือน
สามเดือน แล้ว
และได้ออกหนังสือมา
และจนสุดท้ายได้ออกหนังสือเมื่อเดือนอ่าสิงหาคม ว่าจะจ่ายวันที่
ภายใน หนึ่งถึงสิบกันยายน
อ่าภายในหนึ่งถึงสิบกันยายน เมื่อครบกำหนดแล้วก็
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้รับอ่าการชำระเงินเลย
แล้ว พอแล้วล่าสุดได้โทรไปติดต่อกันได้ไหม
ขายได้ประมาณกี่ครั้งแล้วครับ
ตั้งแต่เดือนมีนาประมาณจนถึงสิงหา
หกครั้งค่ะ
หกหกครั้งครับ
อ่าหกครั้ง
เป็นยอดยอดเงินที่ที่เขาจะต้องจ่ายเราเนี่ยประมาณเจ็ด
เจ็ดแสนสี่หมื่น
เจ็ดแสนกว่าบาท
อ๋อหมายถึงว่ายอดที่ค้างใช่ไหมเนี่ยอ่า
ครับที่ยังไม่ได้รับชำระเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
แล้วคราวนี้เออเขาตอนที่แรกๆเขาจ่ายเราประมาณกี่งวดแล้ว หมายถึงเริ่มต้นเลย
ไม่ได้จ่าย
โอ้ไม่ได้จ่ายเลย
ครั้งแรกเลยครั้งแรกที่ที่ได้รับคือก็ใช้เงินของทางเรานี่แหละสำรองให้ก่อนโดยอาจารย์ช่วย
อืม
ได้รับผลิตภัณฑ์จากบริษัทมาเป็นคลังจังหวัดห้าหมื่น
อธิบาย เขาเอาเอาไป เอามาแลก
บาท
อ๋ออ๋อ
แล้วให้เราขาย
อ่า
อ๋อ
แล้วก็เอาเงิน
อ๋ออ๋อ
ห้าหมื่น บาทนั้นมาจ่ายให้กับลูกสวน
อ๋ออ๋ออ๋อ
และทีนี้ อ่า ทางวิสาหกิจจะต้องเอาผลิตภัณฑ์ไปขายให้ได้จึงจะได้คืน
สินค้าขายให้ได้ เพื่อเอาเงินมาจ่าย
อ๋อ
เพื่อเอาเงินมาจ่ายนะครับ
ห้าหมื่นบาท
อ๋อ
แล้ว
แล้วแล้วแล้วณตอนนี้นะครับแล้วอ่า ทำไมถึงมาแจ้งความ
ก็ขายซึ่งเรามีหลักฐานในการส่งมอบมีอะไรหมดนะเรา
หมายความว่า
แต่เขาผิดสัญญาในการชำระ
เขาเขาผิดสัญญา
อ่า
ชำระเรา
เมื่อเขาสัญญาว่าเขาจะชำระภายใน หนึ่งถึงสิบ กันยา แต่เขาไม่ชำระ
อืม
เราก็จำเป็นต้องมาแจ้งความไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ครับอ่าบริษัทไร่เพชรตะวัน
ใช่ครับ
อ่าแล้วสัญญาอะไรมีกันครบหมดทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ ก็ก็ คล้ายๆกับว่า บริษัทไร่เพชรตะวันนี้ก็อยู่ใน เข้าข่าย หลอกลวงได้ไหม
เรา
ฟันธงไหมว่าเขาหลอกลวง
เราเราจะเราเราจะว่ายังไงอาจารย์
ก็เป็นการผิดนัดนะคะ
ก็
การการผิดนัดน่ะการผิดนัดครับ
อ่าอ่าก็อาจจะไม่ใช่หลอกลวงยังไม่ถึงขั้นหลอกลวงเพราะว่า
ผิดนัดการอ่าผิดนัดการชำระ
คดีมันยังไม่ถึงสิ้นสุดใช่ไหม
คือตอนนั้นเรายังไม่รู้
อ่าอ่ามาเพราะว่า
ว่าตอนนี้คือเราต้องการเราต้องการ ที่เราขายสินค้าเออแจ้งแจ้งไว้เป็นเป็น
แจ้งไว้เป็นหลักฐานค่ะ
อืมคือ
คือเราขายสินค้าเราก็อยากจะได้เงินนะครับ
ใช่ มันก็คือผิดสัญญาแล้วว่างั้นเถอะผิดสัญญาแล้วเออจากจากโลละสองร้อย
ครับ
สองร้อยใช่ไหมอืม
ครับ
ก็คือมัน
ได้ขายจริงแต่ว่าได้ขายจริงแต่ว่าไม่ได้รับเงิน
มันมันไม่เหมือนเดิมว่างั้นเถอะ
ได้
อ๋อ
ค่ะ
ขายจริงเขารับจริง
อ๋ออ๋อครับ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 
ครับ
ก็อ่าลองลองลอง
เราเราไม่รู้ว่ามันเป็นฉ้อโกงหรือเปล่าเพราะว่านั่นในแง่กฎหมายเราไม่ทราบ
อืม
ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ตอนนี้เรามาแจ้งไว้
จากการที่ดูข้อมูลบริษัทไร่เพชรตะวันนี้นะครับใน เฟซบุ๊ก ใน YouTube ทั่วไปนี่ ทำให้เชื่อมั่นได้ไหม ว่าบริษัทนี้ ไม่ไม่มีทาง น่าเชื่อถือต่อไป
ใช่ครับ เพราะว่า จากที่ได้อ่ารับรู้ข้อมูลจากในกลุ่มที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อติดตามปัญหาเนี่ย เริ่มตั้งแต่คนขายต้นกล้า ยังไม่ได้รับเงิน
ยังไม่ได้รับเงินค่าต้นกล้า
ตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับตั้งต้นกล้าคือได้รับเงินมานิดหน่อยนะ ตอนนั้นก็ก็ก็ไม่ได้รับเลย
อืม
แล้วก็มีหลาย ๆ จังหวัดนะฮะ ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ซึ่งซึ่งซึ่งก่อนหน้าเนี่ยไอเขาก็ได้เข้าทยอยลงชื่อแจ้งความกันครับ
ครับ อืมครับ
แจ้งความที่ผู้ผลกระทบตอนนี้มันค่อนข้างจะเป็นวงกว้างขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
ก็เลยก็บ่ค่อยก็เลยบ่มั่นใจแล้วว่าไร่เพชรตะวันเขามีความจริงใจที่จะ
จ่ายจริงไหม
เออจะจ่ายเราจะรับซื้อเราจริงบ่
อืมครับ
ครับ
ครับ
ซึ่ง
แล้ววันนี้มาแจ้งความทั้งหมดในในกลุ่มเกษตรกรของพวกเราเนาะ
บางส่วนก็คือ
อ่าบางส่วน
เป็นตัวแทนนะ
คณะคณะเป็นตัวแทนในนามวิสาหกิจชุมชน
อ่า
เป็นตัวแทนของของลูกสวนครับ
อ่าครับ ครับ
มาแจ้งความ
อ่า ครับก็อยากจะฝากอะไรไปถึงบริษัทไร่เพชรตะวัน
ครับ จ่ายเงินเถอะ <laughs> ลูก
<laughs>
ลูกสวนเขาเดือดร้อนครับ บางคนก็โอ้ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามานะครับ
อืม
ไปกู้หนี้ยืมสินก็หวังว่าจากบาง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 รายน่ะไถสวนยางทิ้งเลยครับ ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าไถอ่าปลูกยางเนี่ยเขารายได้เขาเดือนละหมื่นที่เขาได้นะเขาจะมาเอาสี่หมื่นเพราะปลูกกระท่อมเนี่ยครับมีครับ
อืมครับ
แล้วตอนนี้เขาก็เดือดร้อนหนักอะครับ
ครับครับ
จากที่เคยมีรายได้ตอนนี้ไม่มีเลย
ครับ
ครับ
แล้วแล้วผลจากที่การที่เรามาแจ้งความร้องทุกข์วันนี้ก็อยากจะพูดถึงระดับถึงรัฐบาลไหม
ก็อยากให้เข้ามาช่วยอะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะกลุ่มของเรา ตอนนี้มันเป็นวงกว้าง มันเป็นเป็นระดับประเทศแล้ว
อืม
แล้วก็จากที่การส่งเสริมของรัฐบาลนะฮะอยากให้เราให้เราปลูกนะ ทางเกษตรกรเขาก็เขาเชื่อมั่นนะนะครับ ว่ามันเป็นเป็นพืชเศรษฐกิจจริงๆ เป็นพืชอ่าจะมาแทนพวกยางพาราพวกอ่านี่ต่างๆนะเพราะว่าอายุอายุต้นมันก็เป็นสิบปีใช่ไหมครับ ซึ่งเกษตรกรก็หวังระยะยาวไว้เก็บกินชั่วลูกชั่วหลานนะครับ
ในในในกรณีที่ว่าสมมติว่าบริษัทไร่เพชรตะวันหลอกลวงจริงถ้าเกิดเขาหลอกลวงจริงนะเขาไม่มาจ่ายเงินเราใช่ไหมถ้าเกิดเขาหลอกลวงจริงอยากจะฝากบอกสิ่งเหล่านี้ไปให้คนที่ยังไม่เจอแบบเรายังไงมั่ง
ก็อยากตอนนี้นะครับก็คืออยากจะเตือนอย่าเพิ่งไปเชื่อ
เตือน ฝากเตือน
ลองให้ศึกษาข้อมูลดูพวกรุ่นแรกๆนะครับที่ที่ปลูกก่อนเจอปัญหาก่อน คือเขาจะมีข้อข้ออ้างข้ออะไรมามาหลอกล่อ
เลื่อนนัดไปเรื่อยๆ
เลื่อนนัดก็คือคล้ายๆจะเป็นรายใหม่มาเนี่ยเขาก็จะอ่าบอกว่าอ่าสัญญา คือบาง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 จังหวัดเนี่ยเขายังไม่เคยขายเลยเขายังไม่เจอปัญหาเขาเลยบางบางบางที่เขายังไม่กล้าออกมานะครับ
อืมครับครับก็เป็นอันว่าก็คงจะเท่านี้เนาะก็ขอให้ทุกๆท่านอ่า
ครับ ครับ
ประสบผลสำเร็จก็แล้วกันเนาะอ่าฝากถึงรัฐบาล เรียบร้อยแล้วเนาะ
ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเข้าลงมาดูครับ
พูดอ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะพวกเราเนาะก็มีหลายกลุ่มทั่วประเทศเลย
ใช่มันทั่วประเทศแล้วครับทั่วประเทศทั่วประเทศครับผู้ใหญ่บ้านเมืองเข้ามาดูอะครับว่าเข้ามาจัดการนะครับว่าจะช่วย
รู้สึกว่า อ่า
แก้ปัญหาให้เกษตรกรยังไงครับ
อ่าครับครับครับ
ครับเพราะว่าชาวบ้านเขาก็เกษตรกรก็เดือดร้อนจริงๆครับ
ครับ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
คร
ค่ะ
ครับ
ับสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ